คุณชูศักดิ์ตบท้ายคนที่สี่ที่ว่าใช้เงินเป็นยังไงที่เรียกว่าใช้เงินเป็นครับ
คำว่าใช้เงินเป็นคือ ใช้เงินเนี่ย เพื่อที่จะสนองความโลภโกรธหลงเขาเนี่ย ในลักษณะของสายกลาง นะครับไม่ใช่ใช้จนเกินไปเพื่อที่จะ โชว์สังคมว่าเรามีเงิน
อืม
ครับเราจะต้องควรที่จะใช้เงินที่เราหามาได้เนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่คนไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ
อืม อืม
อืม
ถ้าคุณไม่มีหนี้คุณจะใช้เงินมากเท่าไหร่เป็นสิทธิของคุณ
อืม
แต่คุณมี property asset 12,000 ล้านแต่คุณก็มีหนี้12,000 ล้านแล้วคุณก็ไป present กับสังคมโชว์ว่าเนี่ยผมมาส่วนตัวทั้งที่คุณเอาดอกเบี้ยไอ้12,000 ล้านเนี่ยไปนั่ง first class ไปได้ทั่วโลกนะก็ยังเหลืออยู่ เนี่ยคือความการใช้เงินต้องมีสติ
อืมต้องหนึ่งมีสติ
ถ้าไม่มีสติแล้วก็ ปราศจากการโลภโกรธหลง
อืม
แล้วก็มีเมตตาพยายามที่จะ <coughs> ผ่องถ่ายของการโชว์ว่าตัวเองมีเงินเนี่ย
อืม
ไปในทุกระยะของการเดินทาง
อืม
ไม่ใช่รอให้ตัวเองรวยจนล้นฟ้ากวาดเงินมาจากทั่วโลกแล้วถึงมาตั้งมูลนิธิเนี่ยมันไม่ทัน
ผม
อืม
มันสาย
ทำให้ผมนึกถึงโจหวนฟ้าเขามีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน
มันสายเกิน
เออ
เขาบริจาคให้ส่วนรวมหมดเลย
ไป แต่ผมน่าเสียดายเขามาทำดีช้าไปนิดนึง
อืม
อืม
น่าจะทำความดีระหว่างทางเนี่ยมา
เออเออ
อืม
เรื่อยๆ
เออ
ใช่ใช่
คำนี้สำคัญมาก
ใช่
ครับ
เนี่ยผมกำลังมาคุยท่านเนี่ยขนลุกเลยนะว่า
อ่า
เราเนี่ยผมกำลังช้าไปแล้ว
อืม
ท่านล้อก็ยังบอกว่าโอ้ยชูศักดิ์รออีก5 ปีผมว่าท่านล้อผมไม่คุยกับท่านแล้วไม่
ไม่รอแล้วใช่ไหมไม่รอแล้วใช่ไหม
ต้องทอครับ